มีน้องฮักแพงเด้อแม่ ลาขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้าน
มาแล้วมาแล้ ว
เป็นหลานน้อย
เป็นหลานน้อเป็นหลานน้อย
แม่น เป็นหลานน้อย
น้อย
น้อ เป็นหลานน้อย เป็นหลานน้อย
เออนั่นล่ะ ว่าอีก
แม่น
<coughs> ลงไหม
เป็นหลานน้อย
เออ
แม่นห่วมเฮือน โอ้ยเด้น้อ โอ้ยนาโอ้ โอ้ยละนา
คือคำล่ำ <coughs> เอาเน้นตัวเขามัน มันสิเน้นเน้นไปทางมันสิฟังม่วนเลย มันสิฟังม่วนในหูเจ้าของฟังเจ้าของก็รู้ว่ามันม่วนบ่ม่วน
บ่ม่วนค่ะ
ก็ว่าให้มันม่วนตัว
หนูร้องจั่งใดมันก็บ่ม่วนน่ะพ่อ ขนาดหนูยังบ่อยากฟังเสียงเจ้าของ อีหลีค่ะ
มันไปฟังอุดหูเจ้าของไป
เสียงหนูแบบแสบแก้วหูบักคัก
ลำให้อีฟุกฟังก็ได้ม่วนจนหลับพู้นเดะ
ธรรมดาแก้วเสียงคนบ่คือกัน เสียงแสบแก้วหูอายุหนูยังบ่ได้ถึง อายุหนูถึงบ่ได้นี่เสียงแสบเป็นเสียงผู้สาวตอนไหนเป็นผู้ใหญ่ตอนไหนนี่ นั่นล่ะมันสิ มันสิม่วน
หนูเห็นคลิปเจ้าของแล้วเนาะหนูฟ้าวเลื่อนออกเลย หนูบ่อยากฟังหนูแสบหู
แล้ววัน อันเข้ามาแสบหูเขามาเบิ่งเขามาว่าให้เจ้าลองสอบเจ้าของลองมือว่าเฮ็ดแบบใดมันค่อยบ่แสบหู
จั่งใด
สิเฮาสิว่าไปแบบใดเสียงเขาจะค่อยสิบ่ออกมาแปลก ค่อยสิบ่แสบหู ให้เจ้าของคิดพิจารณาเจ้าของ สิว่าไปแบบ
หนูเห็นแล้ว
แต่น้องฮักแพงคำว่าแพงมันอยู่ปลายปากมันบ่ได้อยู่
แพง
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 แพงพ่อพานแพง
แพงแพง
แพงเออแพง
แพง
เออ
แพง แพง แพง
เออ
ตอนหนูเว้าหนูเว้าได้ค่ะ
เออ แต่ตอนนั้นมันก็บอกบ่ได้ <coughs> ตอนว่าตอนตอนรู้ว่าฮักฮัก น้องฮักแพงนี่ มันคล้ายๆยังดังมันสิอยู่
เออ
<coughs> บ้าน อันที่ว่า เจ้าของซ้อมแล้วจังซี่เห็นบ่แล้วก็ไปเปิดฟัง เอ๊ะเสียงนี่มันแผดเด้เสียงนี่มันแหลมเสียงแนวใดมันบ่แหลมเนาะเฮ็ดแนวใดมันสิบ่แผดเนาะ
เอาคือหาว
ก็เลยมาพัฒนา พัฒนาเสียงเจ้าของเข้าโพรงคอให้ให้ลมทางมาตามคอให้มาออกปาก บ่แม่น อย่าไปรีดเสียงเด้ห้ามรีดเสียงเด้อย่าไปรีดเสียงอย่าไปบี้เสียงเจ้าของเข้าใจคำว่าบี้เสียงเจ้าของบ่
จั่งใดคะ
ลักษณะคือจั่งกะเทยเขาสิดัดผู้หญิงใช่ไหม
อ๋อ
เอาลองเบิ่งกันน่ะลองลองฟังกะเทยเขาเว้ากันน่ะกะเทยเขาว่ากันจั่งใดนั่นแหละคือเขาบี้เสียง
ดัดดัดน่ะบ่
ดัดจริตบี้เสียงเจ้าของ
อ้าวพ่อว่าหนูดัดจริตบ่
ฮะ
พ่อว่าหนูดัดจริต
พ่อบ่ พ่อบ่ได้ว่าหนูพ่อว่าหนูบี้เสียงอย่าไปบี้เสียงเจ้าของ
อ๋อ
ห้ามบี้เสียงเจ้าของเสียงมันสิออกมันสิบ่มันสิบ่ออกให้อ้าปากกว้างๆเอาลองว่าเบิ่ง
ว่านะ
ว่าหยังกันเอาก็ว่าก่อนว่าก่อนนี่ล่ะ
มากกว่านี้
เออยังบ่ทันได้ผ่าน
แล้วแฟนแฟนจ๋า แล้วแฟนจ๋าแฟน ลาเอาเสียงมาอ่อน ให้เป็นตาอ่อนซ้อน ให้พี่น้องได้ถามหา
น้องได้ถามได้ถามข่า
ได้
ว
ให้พี่น้องได้ถาม
ได้ถามข่าวได้ถาม
ให้พี่น้องได้ถามข่าว
เออพอ
และยังเป็นสาวเด้อส่ำน้อย หาแฟนซ้อนก็บ่มี
ละยังเป็นสาวเด้อเป็นสาว
และยังเป็นสาว
เป็นสาว
และยังเป็นสาว
เออนั่นล่ะสาวตัวนั้น
เป็นสาว
อืม
และยังเป็นสาวเด้
เด้อส่ำน้อย
อ และยังเป็นสาว
เด้อ
เป็นสาวบ่คะ
เออสาวตัวนั้นล่ะ
เปิดเปิดหาแนวกินอีกแล้ว
และยังเป็นสาวเด้
เออ
เริ่มเบิ่งแต่แกงหน่อไม้กับแกง
อส่ำน้อย
สาวเด้อเด้อ
เห็ดเดะนี่
สาวเด้
ปึ๊ด
อส่ำน้อย
เออให้มันออกเด้อเด้อเว้ย
เออเลื่อนไป เลื่อนไป
และยังเป็นสาวเด้อส่ำน้อย
เออ คิดเบิ่ง
เออ
ต้องเฮ็ดตาม
คิดแล้วบัดทีนี้ คิดแล้วเมนู
อ่า
หาแฟนซ้อนก็บ
จะไปเฮ็ดตายืดไป่นั่น
มี
แกงหน่อไม้แหน่แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแหน่
หาแฟนซ้อนก็บ่
เด้เนาะเพิ่น
มี
อืม
เอ้อ แกงเมนูแล้ว
และน้องฮักแพง พ่ออีกแล้วเนอะ
เราว่าเดี๋ยวพ่อสิถ่ายรูปให้หนูเบิ่งหนูสิได้เบิ่งรูปแล้วสิได้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเขาสิบอกเฮ็ดแบบนั้นเอาว่าไหมน้องฮักแพงไหม
และน้องฮักแพงมามื้อนี้สิออกท่าแสดงศิลป์ให้ถึกใจแฟนฟังผู้ที่มาในคืนนี้
เออให้มันได้ความแบบนี้ล่ะ
และเสียงบ่ดีอภัยบาง ให้ เอฟ ซี ผู้ หลัง ซอยเปิดทางให้น้องแน่ นี่น้องฮักแพงเด้อแม่ และขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้าน เป็นหลานน้อย แม่นห่วมเฮือน โอ้ยเด้น้อ โอ้ยนาโอ้โอ้ยละนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เออให้มันออกโอ้ยตัว โอ้ยเด้นอ
ฮะ
โอ้ยเด้นอ
มึงได้ยินว่ากู
อ๋อ โอ้ยหูเนี่ยเฮ็ดกระด้างเฮ็ดหูติเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยเด้นอ
เออเฮ็ดออกเว้ย
โอ้ยเด้นอ
โอ้ยนาโอ้ยนาโอ้โอ
โอ้ยนา โอ้โอ
โอ้โอโอ้ย
แม่สวัสดีจ้า ท่านได้พากันกินข้าวไหมแม่
ไปยังกินเนาะ
กินข้าวมันจะแซ่บแต่ว่า
แม่กินข้าวบ้านเกียวบ่
ฮะ
แม่กินข้าวหัวเกียวบ่
ไม่เด็ก
ปอ
ของห้อยเกียร์บ่
หนูขอได้ค่ะนิดนึง
ดเป็นอาบน้ำคือเป็นเฮีย
ห้อยเกียร์หรอบ่แม่
บ่
เอา
อาบน้ำหรือเฮียเนี่ย
เขาในดอกอาจิ้มเบิ่งแซ่บก็แซ่บก็ห้วยเกีย
บอยบ้านหนูอยากกินข้าวหัวเกีย
มันมันหวานเด้
บ่เอาแม่หนูมาข้าวหัวเกีย
กิน ต้องกินเกียน้ำก้นนะ แล้วก็ไปกิน
จะกินเกี๊ยวดีกว่า
แล้วก็ไปกินเกียน้ำก้น
มันหวานเด้กินฮ้อนๆ
อืม
ผมพูดถึงว่าไปที่
เดี๋ยวเบิ่งเฮียเนี่ยเสียงฮ้อน
อันนี้เฮียบ่แม่
แม่น
บ่แม่นถึกฝน
บ่เฮียเด้ฮ้อนแต่ก็ไปรบกวน
ได้ยินแต่เสียงว่อนว่อน
แม่แหม่มเจ้ากินข้าวไปเนี่ย เจ้าสิบ่จ่อยบ่
นี่แหละ
โอ้
ดังเอาเฮ็ดดังเมื่อกี้นี่ไหมกันหน่อย
เออเออเออกินโปรตีนล่ะมันจังบ่จ่อยโอ้มันจังบ่อ้วน
หนูเวลาหนูขึ้นภาคแจ้งดังนี่เป็นว่า นี่ละบาดนี้เออแม่นบาดนี้
อีหลีบ่
เออเดี๋ยวพ่อจะไปเฮ็ด
เอาอีฟูมันเป็นหยัง
มันนอน มันฟังลำม่วน
แล้วเฮ็ดจังได๋พ่อจะพ่น
รับรับซักผ้าผู้บ่าวสองคนก็เลยแองแมงเลย รับจ้างซักผ้าพี่น้อง อาจจะได้นอนบ่เต็มที่
บ่เศร้าแต่ว่าเศร้า
มิดแมวมิดแมว กับพี่น้องคลิปนี้เอาไปซ้ำนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ได้ยินแต่เสียง